มีของเข้าหนึ่งลูกครับ โบ vgs หนึ่งจุดเก้า ตัวนี้ของถอดเลยครับ สวยอยู่แน่นๆเลย vgs หนึ่งจุดเก้า นะครับ ตัว ดี แม็ก เดิมถอดเลยครับตัวนี้ ไม่โดนกล่อง ไม่แน่ใจมองเห็นไหมนะ สวยอยู่ครับ ใส่รถไถเราได้ครับ แปลงใส่ได้เลยพวก ตั้งแต่ สามสิบถึงเจ็ดสิบ แรงครับ ใส่ได้เลย ปรับคีบเอานะครับ สวยอยู่ครับ เสียงปู้ดังดีครับตัวนี้ หนึ่งจุดเก้า ตีกลวยง่ายๆก็ดังนะครับ เพราะมันเป็นโบ vgs ปรับคีบเอาเรียกรอบต้นได้ครับ แปลงใส่รถไถได้ครับ สามสิบถึงเจ็ดสิบ แรง สนใจก็สอบถามได้ครับ ตอนนี้ของมีลูกเดียว ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า สอง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สอง นะครับ ของไม่ค่อยมีครับช่วงนี้ นานๆจะมีมาที ก็เลยรีบถ่ายลงให้ดูก่อน เผื่อใครสนใจก็โทรมาได้เลยครับ ขอบคุณมากครับ